ศีลข้อสี่เรื่องมุสานั้น หมายความว่าไม่ให้พูดเล่นเลยใช่ใช่หรือไม่ครับ แล้วอะไรคือขอบเขตของศีลข้อมุสาในศีลห้าศีลแปดและศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดครับ
เขาไม่ได้หมายถึงไม่ได้ให้พูดเล่นเขาไม่ได้พูดเขาหมายถึงการไม่พูดเพ้อเจ้อพร่ำเพรื่อไปเรื่อยไม่มีสาระแก่นสาร
ครับ
ไม่ไม่รู้จักกาลเทศะเวลานี้เขาจะเอาเรื่องจริงขึ้นมาพูดกันก็พูดเพ้อเจ้อ อ้างแม่น้ำทั้งห้าไปเรื่อยอย่างนี้เขาเรียกว่าเพ้อเจ้อ พูดเท็จพูดส่อเสียดพูดเพ้อเจ้อ แต่ไม่ได้หมายถึงว่าไม่มีการพูดเล่นอะไรก็ไม่ใช่ คำว่าพูดเพ้อเจ้อคือพูดไม่มีสาระในเวลาที่เขาต้องการสาระ พูดที่ไม่มีประโยชน์ในเวลาที่เขาต้องการได้ประโยชน์เขาต้องการฟัง ว่ามีความคิดเห็นอย่างไรพูดให้ฟังแต่ก็เพ้อเจ้อไปเรื่อยอย่างเงี้ย ให้คำว่าไม่ ไม่พูดเพ้อเจ้อนี่มันไม่ได้หมายถึงไม่ให้พูดเล่น
ครับ
ไอ้คำว่าส่อเสียดก็เหมือนกันน่ะการการพูดส่อเสียดมันไม่ได้หมายถึงการพูดเพื่อจะชี้ให้เห็นถูกผิดดีชั่วแต่มันหมายถึง สิ่งที่เขาทำมัน มันทำไม่ได้ทำไม่เป็นทำไม่ถูกทำไม่จริง แล้วชี้นำให้เห็นอย่างนี้ก็ไม่เรียกว่าส่อเสียด ส่อเสียดก็แต่เมื่อเขาทำอยู่แล้วแต่เราก็ไป แซะเขาเขาเรียกกับมาสมัยนี้เขาเรียกอะไรวะ ขิงเหรอ
ขิง
เออขิงแซะอะไรเข้ามาไม่รู้
ครับ
กูก็ยังมานั่งนึกไอ้ขิงนี่มันอะไรวะ ขิงนี่มันเผ็ดนะ เผ็ดร้อน
เหนือกว่าครับ
เออนั่นแหละประมาณนั้น
ดีกว่าเหนือกว่า
ทั้งที่เขาก็ทำอยู่ทำได้
ครับ
แต่ก็ยังไปแซะเขาอย่างเงี้ยไอ้เนี่ยเขาเรียกว่าส่อเสียด พูดโกหกก็ไม่ต้องแปล ไอ้พูดคำหยาบนี่ก็ทำเป็นอาจิน เนี่ยทำจนกลายเป็นนิสัยสันดานได้อย่างเงี้ยไม่ได้ จบ